เตือนอะไรนะ
พอพอพอแล้วพอแล้วพอแล้วเลิกเลิกเลิกเล่น
เลิกเล่นเกม
ไปครับไปเฮ้ยเดี๋ยวรอรอคุณอาร์ตก่อน
คุณอาร์ตนี่หาทางเข้าอยู่ มึงเล่นอะไรเนี่ยฮะมึงเล่นอะไร
ไปเร็วเร็วเร็ว
มึงรู้ซะแล้วว่ากูเป็นใครนี่เห็นไหม มา
ไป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 ครับไป
เอา มา map ที่สี่ต่อเลยนะครับ map สามประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับดูจากลักษณะแล้ว
เราเสียเวลากับแบบนี้นานมาก
มา map สี่เลยครับ
เสียเวลากับ
Nightmare
เสียเวลากับพวกมึงอะ
Nightmare เราจะเอาเพลง
You fucking nightmare.
อ่ะใครถาม มา
ในแมวสี่ครับ
ไหนเพื่อนเพื่อนผม มันพลมันเพื่อน เฮ้ย เอ้ยมาเอ้ยมา
เออ
เออช่วยด้วย ช่วยด้วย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 ผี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 
ต่อไปต่อไปต่อ คนเนียนอะ
ลบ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 
เลผีพ่อมึงอยู่งั้นเหรอ เลิกเลิก ผีมาผีมาผีมาแล้วสัตว์เร็ว เล่นดีๆโอ้
ผีมาผีมา
ตบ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 ช่วยด้วยช่วยด้วย
ปี
ผีพ่อผีพ่อผีพ่อ
ผี ผี
ตุบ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 ช่วยด้วยช่วยด้วยหนูกินกล้วยผีผีผีช่วยยิงผี
ผี ผี
ผีผีผีช่วยด้วยผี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 เออ โดนผียิง ผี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 
ผี
ผีเออ
ผีผี
พอแล้วพอแล้วผีกลัวผีกลัวพอแล้วผีกลัว เออ
ผีผี
เออพอ
ผี
มึงจะจบไม่จบอ่ะ
พอแล้วพอ
ไปครับพอพอพอ
ผมยอมแล้วครับผมยอมแล้วครับ
กูยอม
ต่อครับต่อกันหลังจาก
ยิงผียิงผีกินเลือดกินเลือด
เมามันจากการกลัวผีกัน
กินเลือดแล้ว เลกด Q กด Q กด Q ค้างไว้แล้วไปช่องสุดท้ายเลย แล้วก็กดกดคลิกแล้วก็กด E เลยกด E พร้อมๆกันอย่างเงี้ย เออแล้วก็กดไปเฮ้ยระวังเซิร์ฟกูแหลกนะเว้ย กิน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 
ขโมยทุกลูกครับ
สงสารเลมากโอ้เลือดสองร้อยสามห้าพ่อมึงตาย
เฮ้ยเหี้ย ผมลงมาแล้วครับ
เลกูใคร ลงไม่ได้
เอ้ยผมลงมาแล้วลงมา
ลงไม่ได้แล้วชิบหายแล้วลงไม่ได้
เฮ้ยเพื่อนลงไม่ได้อะเพื่อนไม่เป็นไรอะเพื่อน
ได้เลเลเลไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลเล
เฮ้ยกูเป็นห่วงเพื่อนนะเว้ย โอ้ ไม่ตกใจก็ดี
อยู่ไหนอยู่ไหน
อ๋อออกไปมึงออกไปก่อนนั่นไงกู
กูลงเองกูเอง
ก็ no no คลิปลงมาครับ
แล้ว
no คลิปลงมา
เฮ้ย โนคลิปอีอะไรเนี่ยต่อยกูอีก
อ่าครับ
โอ้ยตบกูเลย เฮ้ยชิบหายแล้วตกลง
มืดจังวะ
อ้าว
ไปดิ
อ๋อมึงไงกูกำลังลงอยู่
ลงแล้วนะครับรอคุณเลงนะครับ
อ่า
ไปสุดขอบฟ้า
รอก่อนครับรอตรงนี้ครับ
เอ้ยระเบิดระเบิดเดี๋ยวแม่งส่งระเบิดมา รอก่อนรอก่อนนี่ไงกูว่าแล้วเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
ใช่พลาด เป้าพลาด
ไม่ต้องรอคุณเลยแล้วหนี
นะครับไปต่อ อิน
เลกดวีดิ
เลเซอร์ อาร์ พี จี
บ๊ายบาย
คุณเลครับโนคลิปลงมาครับ
โน
เอ้ยไปไหนวะ เลถูกสกรรมในห้องนี้ แป้ง
เฮ้ย
แป้ง
เมื่อกี้ตัว
ไอเลหายไอเลหายเลหายเลหาย
ผีผีผี
เฮ้ยเฮ้ยพ่อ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 
ผีผี
พ่อ เลผีพ่อมึงผีผัก พอแล้วผีตายแล้วเลผีตายแล้วเลผีตายแล้วเลผีตายแล้ว
โอ้โห ผีตายแล้วมึงยิงกู
เฮ้ยเดี๋ยวครับรอคุณเลก่อนรอคุณเล
โอ้ย
เราต้องรอคุณเลครับเพื่อนต้องรอกัน
เพื่อนต้องฆ่าเพื่อนนะครับ
อะ
นี่นี่นี่เหมือนเขาเล่นอะไรบางอย่างนะครับ
อ่ะ
โอ้เขาเคลียร์ทางให้ครับโอ้โหเพื่อนดี โอ้แดกยาก่อน อืมระเบิดตูมกูว่าแล้ว no เลเลกูขอเลเลกูยอมแล้วเล มึงใครปาระเบิดมาเมื่อกี้
อะไรวะ
ฮะอืมกูกูไม่ตายไหมเนี่ย
ผมผม
คนเดียว
เนี่ยปั๊มยาแล้วไปเลย
อาร์ตอยู่ไหนวะ
มันไม่เปิดประตูให้กูอีกแล้วแม่งล็อก
ไปครับ
ล็อก
เฮ้ยประตูบานนี้บานนี้บานนี้
อ๋อไม่มี
คุณเลไปก่อนนะครับ
เออ
ไอตัวเหี้ยอะไรมาด้วย เห็นแม่
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เห็นแม่
เฮ้ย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 
มึงสั่นทำไมฮะสั่นทำไมสั่นทำไมไปหนึ่งไปหนึ่ง
มันสั่นสั่น สั่นแล้วไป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 ออกจากบ้านบ้านจะถล่มแล้ว
มาลุย เอ้ย เอ้ย เอ้ย
โอ้
เอ้ย เอ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยผีผีผี แม่ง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 โอ้
รอคุณเลก่อน
คุณเลยฆ่ากูแล้ว เล่นกันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ไปครับไปต่อ ไปที่รถเลย
โน
โอ้ยโทรศัพท์เข้าโทรศัพท์เข้า โทรศัพท์เข้า
โทรศัพท์โทรศัพท์เข้า
รับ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  รับ
ไปเร็ว
รับ รับ โน
อ่านครับจบจบครับ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ จบแล้วอย่างวันเนี่ย แป้งขอค่าสักคนนี้ขอขอ
จบแล้วครับ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ